สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU พามามูพระเครื่องของ พี่ชัยบางไทรนะครับ ช่อง MUTELU นะครับจะทำคล้องกับช่องไตรเทพ Channel นะครับ เพื่อที่จะให้คนได้รับข้อมูลข่าวสารที่แตกต่างกันไปนะครับ ช่อง MUTELU จะเน้นเรื่อง ไสยศาสตร์ลึกลับนะครับ ซึ่งพระเครื่องนะครับเป็นไสยศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับแต่เรา แยกออกมาเป็นความลึกลับนะครับเรากลายเป็นพุทธคุณนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของศูนย์แห่งนี้นะครับ พี่ชัยบางไทรนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเชิญพี่ชัยบางไทรทางนี้ก่อนเลยครับพี่ชัย เดี๋ยวเราจะเล่าคุยกับพี่ชัยบางไทร เจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ว่าในพระแห่งนี้มีอะไรนะครับ อาจจะขาดตกบกพร่องเรื่องเรื่องเรื่องมุมภาพนิดนึงนะครับ
ลองส่องดูดิว่าพอสมบูรณ์ไหมพอส่องได้ไหม
พอพอส่องได้ครับ
เอาก็เอาเนี่ยมาเป่าวะหรือไม่ต้องเอาคลิปนี้เราพาชม
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าเดี๋ยว
พาชม
สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะให้ชัยบางไทรนะครับมาพาชมพระสมเด็จสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงหรือพระวังหน้าที่อาจารย์บุญชัยจรัสรัศมีบอกว่า สามารถเรียกวังหน้าได้ครับซึ่งชัยบางไทร ได้มาจากบ้านลุงฮี อ่าพี่ชัยวันนี้จะพาชมอะไรบ้างครับ
พระสายวังทั้งหมดอ่ะ
ครับผม
ที่มีอยู่เกือบน่าจะห้าสิบถาดเกิน
ครับผม
ก็หลายพันองค์อ่ะ
หลายพันองค์
ก็มีหลากหลายอ่ะเพราะปนกันอ่ะทั้งสายวังสายบ้าน
อันนี้แบ่งออกไปแล้วแบ่งออกไปไม่น้อยแล้ว
แบ่งออกไปแล้วอันนี้ผมมีแบ่งเป็นสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่าง
ครับผม ชั้นบนเป็นอะไร
ชั้นบนก็เป็นพระสมเด็จเกือบทั้งหมด
ครับผม
ถ้าเดินตรงนู้นจะเดินได้ไหม
โอเคพี่พี่ชัยเดินช้าๆนิดนึงนะครับ
เนี้ยอย่างเนี้ยพระไม่
อันนี้เป็นชุดนี้เป็นสมเด็จอะไร
เปียกทองกับไม่ตัดปีก
ครับผม
และนี่ก็เป็นสมเด็จสายลุง
ครับผม
สมเด็จสายลุง
สีสีเบญจสิริ
เป็นจ่าสิริหรือสายลุงนี่ก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้างแล้วแต่นี่เอาเอาตามเราไม่ได้จัดฉากเอาตามธรรมดาที่มีอยู่
ครับผม อัน อันที่ลูกลูก เอฟ ซี เลือกไปแล้ว
ใช่ที่เขาเลือกไปบ้าง
เอฟ ซี มาก่อนเลือกก่อนนะครับ
ก็เราก็ยังไม่ได้มีเวลามาจัดให้มันเป็นหมวดหมู่
ครับผม
เดี๋ยวก็ ให้ดูไปตามธรรมชาตินี่ก็เป็นสายวัง
ครับผม
เนี่ย ถ้าถ้าเพื่อนๆ ชอบหรือว่าองค์ไหนชอบก็แคป อันนี้ก็เป็นเบอร์ถาดบ้างกระโดดมากระโดดไปก็แล้วแต่
ครับผม
ก็ดูเอาดู
แคปแล้วส่งรูปมาเดี๋ยวพี่ชัยพี่ชัยจัดการให้เอง
เราก็จะส่งเราก็จะหาให้ นี่ก็
ครับผม
อันนี้ก็เป็นพระเรืองแสงถาดนี้
อันนี้อันนี้เป็นสมเด็จอ๋อ
เป็นพระสมเด็จเรืองแสงและสมเด็จบุตรทอง
อันนี้เป็นอะไรครับถาดถาดนี้
ปนกัน
ถาดถาดถาดนี้เป็นอะไรพี่ชัย
สมเด็จเรืองแสง
นี่
และสมเด็จดำแล้วก็สมเด็จเนื้อประหลอดอันนี้ก็ปนกัน
ครับผม ครับ
คือให้มันมีหลากหลายพอเขามาเยี่ยมชมเขาก็จะได้ไม่เบื่อ
ครับ
เราก็เลยแต่ละนั่นก็ปนกันไว้
ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นพระ ตะกั่วช่ำทาถ้ำชาก็มีหลายสิบแบบ
ครับผม
นี้ถาดที่ยี่สิบเนี่ยก็จะมีหลากหลาย
ครับ
นี่ก็ดูมาดูเยี่ยมชมก็จุใจอ่ะ นี่ก็มี
เลือกหาโดยให้เปิดโอเพนเลย
ใช่
ไม่ได้มาคุมแจหรือไล่ดู
ไม่ไม่บางทีเราก็นั่ง
นั่ง
ส่งพระให้ลูกค้ามั่งอะไรมั่งจัดพระมั่ง
แล้วส่วนคนที่มาซื้อก็ซื้อไป
ก็ก็ดูตามสบาย
อันนี้ถาดนี้ไปอะไรพี่ชัย
ฐานนี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชา
ครับเป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชา
ทั้ง ด้านบนนี่ก็เป็นหลวงปู่หง
ครับ
ไม่ใช่ขอโทษทีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
ครับผม ครับผม
เหลือเหลืออยู่แค่นี้เหลือไม่เยอะละ
ครับในอ่ะในนี้อันในตู้นี้
ในข้างล่างนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นไม่เยอะนะ
อ่า
นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิว
ครับ
อันนี้ก็เป็นผ้าผ้าเช็ดหน้าของท่าน
ครับ
ให้มีเสน่ห์มีอยู่สองผืนเอง
ครับ
นี่ก็มียันยันเขียนด้วยลายมือ ยันเขียนด้วยปากกาด้วยลายมือ
มีเอ้ยมีมีมีพระชนะมีเสน่ห์ด้วยเหรอ
มีเสน่ห์ดิก็คนหลงคนรักอ่ะ เมตตา
นี่ให้เปิดผืนมากี่พัน
เวลาเช็ดหน้า
หรือหลักหมื่น
หลักพันหลักพันทั้งนั้นแหละ
ครับผม
เนี่ยหลวงปู่หลิวรูปหล่อแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูไม่ได้มาเช็คว่าไหนเก๊ไหนแท้นะ
ครับ
นี่ก็หลักร้อยหลักพัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพรหม
ของพ่อผมวัดช่องแค
ได้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็เป็นสมเด็จ
ครับ
ที่ผมเหมาว่าลังหนึ่ง
ครับ
ก็มีเหรียญมีพระผงส่วนมากจะเป็นพระผงเยอะ
ครับผม
เอาให้ดูข้างบนด้วยข้างบนนี่ก็เป็นพระเนื้อตะกั่วถ้ำชาของเสด็จปู่โตเรา
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็มีหลากหลาย
ครับ
มาเยี่ยมชมก็ไม่เบื่อหรือไม่ก็ชมชมเฟซเราเนี่ยไลน์เราใน YouTube เนี่ยก็ไม่เบื่อเพราะมีหลากหลาย
YouTube อยู่ ครับ
อันนี้ก็มีนี่หลังหลังหอย ความอุดมสมบูรณ์ประดับหอยความอุดมสมบูรณ์
ประดับประดับหอย ครับ
แล้วนี่ก็เป็นพระ พระม้วน
สมเด็จม้วน
สมเด็จม้วนแล้วสมเด็จสมเด็จนี่ก็มีสมเด็จ
นี่
เขาเรียกว่าบารมีสิบทัศ
ครับ
ที่วงกลมเหมือนขนมเปี๊ยะเนี่ย
ครับ
เนี่ยเป็นพระบารมีสิบทัศนะขึ้นกล้องแล้วก็สวยด้วย
พระพระงบอ้อยอ่ะงบ
เอองบอ้อยงบน้ำอ้อย
งบ งบน้ำอ้อยนะครับของหลวงพ่อเนียม
และ และข้างล่างนี้ก็มีที่เราแยกมาอันนี้หลวงอันนี้มัน อันนี้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน
ครับผม
กับหลวงพ่อเกษมมีไม่เยอะ
ครับ
พอดียังไม่ได้เอามารวมพ่อเกษมก็จะมีเหรียญเยอะหน่อย
ครับผม
อันนี้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินก็พอมี
ครับ
พอมีบ้างหลวงพ่อเพี้ยนนี่ท่านก็ไม่ธรรมดานะ เพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ก็ไล่มาอันนี้ก็เป็นพวกสมเด็จหลากหลายพิมพ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นพระ
เฮ้ยพี่ชัยของพี่นี่ไล่ถึงถึงร้อยถึงสามสี่ร้อยพิมพ์ไหม
ถึงถึง หลายเป็นหลักร้อยขึ้นไปอ่ะเป็นโอ้โหเยอะมาก
ครับผม ครับ
คนคนมาดูแต่ละถาดแต่ละถาดก็ไม่เบื่อ
ครับ
อันนี้ก็พระประดับพลอยเนี่ย
เอ้พี่พี่ชัยของพี่ชัยนี่ไม่มีใครบอกว่าพี่ชัยมีโรงงานเหรอไม่เคยได้ยินเลย
ถ้ามีโรงงานก็โอ้โหแค่ทำพิมพ์ก็บ้าตายแล้ว
คือมีโรงงานเนี่ยแค่แกะพิมพ์ก็บ้าตายแล้ว
<laughs> บ้าตายแล้ว
ครับ แล้วจะต้องทำเนื้ออีก
แค่นั้น <laughs> คิดไปก็บ้าเลยอันนี้ก็
นี่ก็มี
ใช่
น่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยพิมพ์ไหม
ใช่หลายร้อย
ครับผม
อ่านี่ก็มีอันนี้กลุ่มงานหลวงปู่เทพบุดรก็พอมีบ้างเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็มี เอฟ ซี แบ่งไป
ครับ
นิทานที่หก
ครับ
พระไม่ตัดปีก
ครับ
แล้วก็พระประดับพลอยข้างหลังก็ประดับปลาตะเพียนบ้างพลอยบ้าง
ครับ
พอที่จะส่องได้ไหม
เห็นเห็นเห็นครับผม
เออค่อยๆดู
นี่นะครับก็คือมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยี่ยมมาเยียนเนี่ยคุณจะ จุใจ
ใช่
คนที่อยู่ใกล้ๆนี้มาจนเป็นประจำก็เยอะนะครับ เอฟ ซี พี่ชัย
และนี่ข้างล่างก็เป็นหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นต่างๆครับผม
หลวงพ่อคูณนี่ก็เยอะนี่เขาเขาก็ให้หามาผมก็บางทีบางบางทีก็มีเวลาบางทีก็ไม่มีเวลา
ครับผม
นี่
เนี่ยนะครับหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณก็มีเยอะเพราะเมื่อก่อน
ทั้งที่ไปเช่าเองแล้วก็เช่าผ่านคนอื่นครับผม
คนมาเพราะว่าที่เช่าเองก็เป็นร้อยเพราะว่าไปไปกราบท่านบ่อยสมัยก่อน
ครับผม อันนี้เป็นอะไร
เดินสาย
ถาดถาดถาดนี้เป็นอะไร
ฐานนี้หลวงปู่เทพอุดรแล้วก็พระสายวังปนกัน
ครับผม ครับ
แล้วเถิบมาก็เหมือนกันพระสายวังก็มีเนื้อก้านมะลิ
ครับ
เนื้อขาว แล้วอันนี้ก็เป็นพระพระเบญจอันนี้ก็เป็น เงินโบราณ
ครับ
อันนี้ก็พระเบญจ
ครับพระชุดเป็น
พระเบญจเนื้อโลหะ
เนื้อโลหะนะครับ
เนื้อโลหะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่า
วันก่อนผมไปสัมภาษณ์ป้าหมูพระพระสมเด็จ ในยุคสมเด็จโตนะครับ มีการสร้างพระเบญจต่างหากเลยนะครับ
ใช่นี่นี่เป็นพระโลหะที่ที่เขาบอกว่ามีทองผสมอยู่
ครับผม
ถาดเนี้ย
ครับ
พอเห็นไหม
เห็นเห็นครับ นี่นะ
เราเราจึงวางให้หลากหลายเพื่อให้
ครับ
เอฟ ซี ไม่เบื่อ
นี่นะครับ คือที่เห็นอยู่นี่แบ่งให้บูชาทั้งหมดนะครับ
เออและอันนี้ก็เป็นพระบุ
พระเนื้อผงบุเงิน
พระบุเงินข้างหลังก็มีตาคุดด้วย
ไอ้บุบุทองคนแบ่งไปหมดแล้วเหรอ
บุทองมีอย่างละองค์สององค์เก็บไว้เป็นนี่นี่ที่ระลึก
ครับผม
แล้วก็อันนี้พระเปียกทอง
ครับผม
ถาดที่สิบห้าเนี่ยมีก็มีหลากหลายพิมพ์
ครับ
และอันนี้ก็เป็นพระเนื้อ เนื้อดินเกาหลีหรือเปล่าที่เนื้อละเอียดมาก
ครับผม
เนี่ย
นี่มีหลังครุฑด้วยแล้วก็ไม่มีหลังครุฑด้วยนะครับ
ช่วยชาติแต่ส่วนมากจะเป็นหลังภาษาจีน
นี่ไปมี ฝั่งภาษาจีน
เนี่ยด้านนี้เป็นหลังภาษาจีน
ครับ
แล้วด้านล่างนี่ก็เป็น อันนี้ก็อันนี้เป็นหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อหลวงพ่อเมียนวัดโค
วัดโพกบเจ้า
ใช่เพราะผมไปบวชอยู่กับหลวงพ่อทิม
บางบะ บางบานหรือเสนา
บางบานเพราะอยู่คู่กัน
ครับบางบานกับเสนาใกล้กันนะครับ
หลวงพ่อเมียนกับหลวงพ่อทิมเนี่ยเวลาท่านไปเทศหรือไปงานเนี่ยจะไปคู่กัน
ครับ
เพราะอยู่ในรุ่นเดียวกันเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงเหมือนกัน
ครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ
ใช่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจงหลวงพ่อเมียนนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปาเลยนะจะบอกให้แต่เขาไม่มีเขาไม่ท่านไม่ได้เปิดตัว
ครับ ครับ
นี่หลวงพ่อทิมผมก็มีเยอะ
ครับ
หลวงพ่อทิมก็ยังมีเยอะ อันนี้เป็นพระเป็นพระเนื้อตะกั่วถ้ำชา
ครับ
เป็นพระปิดตา ข้างหลังก็มีตะกรุด
เนี่ยนะครับ
เนี่ย
อ่า
ค่อยๆมา
อ่า
นี่ก็
เป็นอีกหมวดหนึ่งของพระสายวัง
ใช่นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณบ้างพระประดับพลอยบ้างประดับกระจกบ้าง
ครับ ครับ
แล้วแต่หลากหลายพิมพ์พระ ยอดขุนพล
ครับ
พระชานหมาก พระ พระเนื้อกระเบื้องเคลือบก็มีมีให้ให้ให้ชม
ครับผม
เนี่ยพระเนื้อกระเบื้องเคลือบข้างล่างนี่ก็เป็นหลวงปู่หง
หลวงปู่หง
หลวงปู่หงบางชิ้นก็ไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายแต่ให้ชม
ครับ
บางชิ้นก็เปิดออกไป
มีมีคนแบ่งไปเยอะไหม
แบ่งไปพอสมควรเพราะช่วงนี้หลวงปู่หงก็แสมาพอสมควรเพราะว่า มีคนเขานั่นมาขึ้นมาโปรโมทกันโปรโมทก็เลยดังเราก็เลยเก็บสะสมแล้วก็เมื่อก่อนก็ไปกราบท่านบ่อย
ไปไปโปรโมทไปหยิบขึ้นมาเล่นครับนะครับ ผมทันไปสัมภาษณ์ท่านนะครับเมื่อสมัยทำงานอยู่หนังสือพิมพ์ แห่งหนึ่ง
นี่ก็พระ เนื้อสายวัง ถ่ายได้ไหม
ครับเห็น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 อยู่ครับ
อืมค่อยๆไล่มา
ครับ
อันนี้ก็มาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดมีเจ็ดแปดพิมพ์
หลวงปู่ทวดสายสายวางหน้าเลยนะครับมีเจ็ดแปดพิมพ์เลยนะครับ
ใช่ ในนี้ก็พระเบญจ ด้านล่างก็เป็นพระหลวงพ่อกวย
พระหลวงพ่อเอ้ยหลวงพ่อกลวยคนแบ่งไปเยอะไหมพี่ชัย
เยอะเหมือนกันหลวงพ่อกวยเป็นพระเนื้อเป็นพระเก่าๆอ่ะเป็นรูปภาพเก่าๆอ่ะ
ครับ
ที่มองไม่ใช่ชัดอ่ะอาจจะลางเลือนลางไปบ้าง
ครับผม นี่นะครับ
ก็มีรูปถ่ายมีหลวงพ่อโมเล่นนี้ก็เป็นพระสาย สายประวัติศาสตร์ที่ประดับ
ครับผม
ไม่ตัดปีกบ้างประดับ
มีทั้งที่ตัดปีกและไม่ตัดปีกนะครับ
บุตรทองบ้างอะไรบ้างเราก็เอามาแยกรวมไว้
ครับ
เอามาแยกรวมไว้ให้เพื่อจะได้เป็นหมวดหมู่
ครับ
อันนี้ก็เป็นรูปภาพ รูปภาพเก่าของหลวงพ่อกวย
รูปภาพเก่าของหลวงพ่อกลวย
อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ดูไม่เป็นหรอกก็ขายตามสภาพอ่ะไม่รู้ว่าเก๊แท้
หลวงพ่ออะไร
นี่หลวงพ่อหลิว
หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง
ใช่อันนี้ก็เป็นรูปเต่า
ครับ
เต่านี่ก็เขาเรียกว่าสามนิ้วหรือห้านิ้วก็ไม่ทราบ
ครับ ผมว่าสามนิ้วเขาเขานับตามหน้าตักของหลวงพ่อ
ถ้าหน้าตักหลวงพ่อสามนิ้วแต่ถ้าเต่าก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
หนักก็นี่ประมาณสามโลได้
ครับผม
เอาพอหรือยัง
ไอ้ตาภาพนั้นใครของใครเนี่ย
แต่ภาพนี้ไม่ได้
มีมีคนขอถามไหมถามไหม
มีคนขอซื้อเราไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่ได้
อันนี้มีคนขอซื้อ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นอกตะภาพน้ำลงยันไว้
เขาไม่รู้เราไม่รู้ที่นะครับ
เก็บไว้ แต่เราก็อยากเก็บไว้
ครับผมอ่ะถัดไป
จะย้อนไปข้างหลังได้ไหม
ไปโน่น ไปไปนู่นก่อนไปนู่นนู่นอันนี้อันนี้อันนี้เอาตรงนี้หมดก่อน
อ้าว
อ่า ถัดบนนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกวย
หลวงพ่อกลวย
นะแล้วก็มีพระหลวงพ่อทิมมาผสมแล้วก็มีพระสายวัง
ครับผม
ได้รวมๆแล้วพระสายวังของเราเยอะกว่า
เยอะกว่าด้านอันถัดถัดตู้ข้างล่างนี่เป็นอะไร
หลวงพ่อกวยพระนี้เลยมาตู้นี้ มาตู้นี้ก็พออันนี้ก็เป็น
อ่า
นี่ก็พระประดับพลอยประดับกระจก
เนื้อหยก
เนื้อหยกบ้างเนื้อกระจกบ้าง
ครับผม
นี่ก็เป็น พระใบโพปุโต
ครับผม
อันนี้ก็น่าเก็บเพราะว่าเป็นพระหล่อด้วยโลหะ ได้แล้วด้านแล้วด้านหลังเนี่ย ได้แล้วพิมพ์มีหลายพิมพ์
ครับ
พิมพ์ท้าวเวสสุวรรณ พิมพ์พระสามฤดู พิมพ์พระศรีวลี
ครับ
เนี่ยด้านหลังเนี่ยพิมพ์พระแก้วมรกต
ครับ
เป็นหล่อด้วยโลหะ เป็นพระนาคปก
อ่า
และด้านล่างก็เป็น เป็นกลุ่มงานของหลวงพ่อทองอยู่
หลวงพ่อทองอยู่พระแถวบ้านพี่
ใช่แถวนี้เองวัดหนองพระองค์เนี่ยกระทุ่มแบนเนี่ยเกจิ
ประวัติการสร้างชัดเจน
ประวัติการสร้างชัดเจนแล้วก็เป็นรุ่นน้องหลวงปู่โต๊ะไปไหนท่านก็ไปด้วยกันแต่อาจจะไม่ได้ขึ้นทำเนียบเซียนแต่ว่าพุทธคุณเหมือนกันหมดอะ
ครับผม ครับ ครับผม ถัดไปเราก็จะไปตู้
ตู้ตู้ข้างหน้านี่เลยเดินมาทางนี้ก็
ครับ
เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาเยอะ
ตั้งอันนี้เลยตั้งอันนี้พี่ชัย อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ก็เป็นพระสายวังเหมือนกัน
อ่า
ตู้นี้
อ่าพี่พี่ชัยอยู่ฝั่งโน้น
ตู้นี้ ตู้นี้ก็เป็นพระสายวังเหมือนกัน
นี่นะครับเป็นพระสายประวัติศาสตร์ทางวังหลวงนะครับ
ใช่แล้วก็ด้านบนนี่ก็เป็นนี่เป็นพระเนื้อหยก
ครับเนื้อหยก
อันนี้พระประดับ
เนื้อหยกเนื้อแก้วนะครับ
เป็นจับประดับ
ครับ
ประดับประดับครุฑประดับดอกพิกุล ก็ยังมีหลากหลาย
ครับ
อันนี้ก็เป็นตู้เก็บ พระ กำไล ใส่แล้วก็มีกำไล
ไอ้ไอ้พวกประคำนี้มีคนแบ่งไว้เยอะไหม
ประคำก็แบ่งไปพอสมควร
ครับผม นี่เป็นหมวดพระปิดตา
พระปิดตา ตะกรุดปุโต
ครับผม
แล้วกำไลแล้วก็มาพระ อันนี้ก็พระเรืองแสง
ครับ
พระสายประวัติศาสตร์อันนี้ก็ ลงบสไว้ให้
อันนี้เรืองแสงเหรอ
อันนี้ไม่เรียงแสงแต่ว่าก็ลงบสไว้ให้ว่าสุพศสองสี่หนึ่งหนึ่ง
มี ครับ นี่นะครับก็เข้ามาชมได้ที่พี่ศูนย์ศูนย์พระพี่พ
อืม
ี่ชัยได้ตลอดเวลานะ
แล้วอ่ะ พอวนมาอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นพระ
เหรียญ
เป็นเหรียญแล้วก็เป็นพระ เนื้อตะกั่วถ้ำชาเป็นหลากหลายพิมพ์เกือบสิบพิมพ์อ่ะ
ครับ ครับผม
นี่มาให้ดูข้างล่างที่ตู้ล่างนี่ก็เก็บพวกสายประวัติศาสตร์ไว้ให้ชม
ครับผม
พวกมีเรือหงส์
อันนี้นะมีเรือหงส์มีอะไรนะครับ
มีมีดมีน้ำเต้ามีกำไล
ครับผม ไอ้ปูปูมีคนแบ่งไปไหม
มีปูมีปูก็แบ่งไป
นี่นะครับ
แล้วก็มีน้ำเต้า
มีทั้งที่แบ่งและไม่แบ่งนะครับที่ไม่แบ่งนี่จะไปเข้าไว้ที่วัด
ใช่ พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์นะครับ
ตัวหนึ่งก็แบ่ง แล้วอันนี้ก็เป็นงานประดับของวังเขา
ครับ นี่นะครับ
งานประดับของวัง
ก็ก็ได้มาไม่ได้ไปหาซื้อมาเฮ้ยพี่พี่พี่ชัยดูถาดนั้นถาดอะไร
ถาดเป็นถาดถาดโบราณ
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับ
เป็นถาด พระศรีวลีล้อมแล้วก็มีเสด็จพ่อรอห้า
ถาด เออเฮ้ยอันนี้เป็นงานที่แปลกนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นปู่โตเป็นสมเด็จ
ครับผม
สมเด็จล้อม
ครับ
ประดับ ก็หลากหลายที่วังเขาสร้างไว้
เฮ้ยเรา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 ลืมเอาไปส่งสักเที่ยวหนึ่งนะครับอันนี้แปลกดีครับ
มีอยู่หลายสามสี่ชิ้นไม่เยอะ
ครับผม
อ่ะก็
แบ่งทุกชิ้นเหมือนกันนะครับ
อ่ะก็น่าจะจบ
นี่นะครับเดี๋ยวจบเราไปจบที่สังไอพี่ชัยไปนี่ก่อน อ่าที่เป็นเนื้อพี่ชัยไปอยู่ฝั่งนู้นครับที่เป็นเนื้อ รูปหล่อลอยองค์นี้แบ่งไหมครับ
แบ่งแบ่งอันนี้เป็นพระ พระหล่อด้วยโลหะหล่อด้วยทองเหลืองหล่อแล้วก็ประดับกระจก
ครับผม นี่นะครับ
ประดับพลอย
ครับผมอันนี้แบ่ง
นี่เก้านิ้ว
อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้แบ่งเราจะว่าจะเอาไปไว้พิพิธภัณฑ์ให้เพราะว่ามีชิ้นเดียว
ที่วัดนะครับ ครับอันไหนมีชิ้น
อันนี้ก็เป็นแม่ แม่คงคาพระแม่คงคานี่ปลาช่อนนะ
ครับ
เนี่ยแล้วหล่อหล่อด้วยโลหะนะ
ไม่ใช่เต่านะ ไม่ใช่ปลาช่อนไม่ใช่เต่านะปลาช่อน
นี่ปลาช่อนนะ เนี่ย
อ๋อปลาช่อนขดหาง
ดูหางนี่ล้อมเหมือนปลาช่อนงอตัว
ครับผม ครับผม
นี่ก็เป็นอันนี้เจ้าแม่กวนอิมหล่อด้วยทองเหลืองและประดับกระจก
ครับผม
ประดับประดับหยกประดับหยกอันนี้ก็พระแม่ธรณีก็แบ่ง
ครับ
นี่ก็ พระแม่อันนี้พระเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมแบ่งหมดนะครับ
ใช่อันนี้ก็กุมารทอง
ครับ แบ่งหมดทุกอัน
อันนี้แบ่งเพราะองค์เล็กองค์ใหญ่ก็ไม่ได้แบ่ง
พี่ชัยพระในนี้เนี่ยถ้าเป็นองค์ใหญ่ก็จะไปไว้พิพิธภัณฑ์
ใช่
นี่
ถ้าองค์เล็กก็แบ่ง
ก็เข้าพิพิธภัณฑ์ก็ก็จะได้ชมได้ตลอดเวลาครับ
ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็แบ่งเพราะว่ามีมีหลายองค์
ครับผม ครับ
มีหลายองค์
นี่นะครับความตั้งใจของชัยบางไทรนะครับ
ก็ว่างๆก็มาเที่ยวแล้วก็เข้ามาชมคลิป
ครับ ครับผม
แล้วก็ทักไลน์มาแล้วก็โทรถาม
อ่ะถาดสุดท้ายนี่เป็นอะไร
อ่าสุดท้ายก็เป็น ทองคำแท้
หน้ากากทองคำแท้นะครับ
ใช่แล้วก็เนื้อข้างในเป็นหยกกับว่าน
ครับผม
สองชนิด
อันนี้เปิดไว้หลักหมื่นนะครับ
องค์นี้โอ้โหสวยมากเขาเอาไปเลี่ยมทองแล้วก็ไปใส่โชว์ออกงานสังคมอ่ะ
โอ้ โอ้ขึ้นขึ้นมากเลย
ขึ้นมากแล้วมีแต่คนถามมีแต่คนชมอ่ะ
ครับ
ทีนี้บอกทองคำแท้นะคุณไปเช็คร้านทองได้ถ้าไม่ใช่มา
คือผมก็ไปเช็คหลายครั้งหลายคนก็เอาพระชุดนี้ไปเช็คแล้วนะครับ
ไม่ใช่มาคืนได้เลย
ครับผมอ่ะ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเดิม ไม่ได้เริ่มที่เป่าเป่าสังก็จบด้วยการเป่าสังนะครับ
อวยพรให้กับ เอฟ ซี
ครับผม
แล้วก็ตัวผู้กระทำจะได้สมบูรณ์เงินทองก็สำเร็จประโยชน์
ครับ
พ้นจากทุกข์ทั้งหลายพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลายพ้นจากโรคทั้งหลาย เอฟซีทั้งหลายขอขอบคุณครับที่อุดหนุนมา
ครับผม ครับก็เจอกัน งานบุญในงานนะครับ ขอบคุณครับพี่ชัยบางไทรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ